ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเดินทางตรวจสนามบินภูเก็ตเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาล พลตำรวจตรีภานุมาศบุญยลักษณ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมคณะบินด่วนเพื่อตรวจความพร้อมด่านตม.ท่าอากาศยานภูเก็ตหารือกับผอ.สนามบินย้ำมาตรการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะหลั่งไหลมาช่วงคริสต์มาสและปีใหม่มีการคาดการณ์ว่าผู้โดยสารจะแตะวันละ สองหมื่นสามพัน คนซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่เร่งผลักดันการท่องเที่ยวด้วยมาตรการยกเว้นวีซ่าทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นส่งผลดีต่อเศรษฐกิจจากข้อมูลระบุว่าปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางผ่านสนามบินภูเก็ตสูงเป็นอันดับสามของประเทศ ด้านผอ.สนามบินเผยมีเที่ยวบินเฉลี่ย สามร้อยห้าสิบห้า เที่ยวบินต่อวันมีผู้โดยสารขาเข้าและออกกว่า หกหมื่น คนเพิ่มขึ้นจากก่อนโควิดถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะลดขั้นตอนการตรวจเอกสารเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่และคุมเข้มคัดกรองบุคคลต้องสงสัยเพื่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว